สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุมคนเด้อพี่น้องเอ้ย พวกพ่อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวนัน ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งขนาดเลย พี่น้องกำปื้อๆมาแล้วพี่น้องเอ้ย มึงแน่ จนค่อยบ่เห็นทีบเนาะพี่น้องฝนตกแห้ง มืดผ้ากำฝนมาพี่น้องเอ้ยวันนี้พู ทั้งนั้นนี่แห้งพี่น้อง ทั้งใต้ทั้งบ้านน้ำมงพี่น้องเอ้ย แห้งขนาดเลย บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย ตกมาแห้งตกมาแห้งๆเริ่มแห้งเข่าแห้งเข่าแหละพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้ หลายหมองหลายบ้อนเพิ่นผู้อยู่ไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องก็สิคิดฮอดบ้านเนาะ ถ้าเห็นคลิปแล้วอาจจะคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องว่ายามนี่ฝนตก ค่อยครั้งแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนั้นก็ยังคือฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นก็ได้ ตกแห้งเข่าแห้งเข่าแล้วได้พี่น้องเอ้ยบาดนี่ คือภูเขาในไหมเท่า คือภูเขาในปะ ฝนพระ บรรยากาศมุมเก่าๆพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าขาวแจ้งแล้วพี่น้อง ขาวแจ้งเลยท้องฟ้า ฝนตกรินรินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เพลงเขาว่าเลยเนาะ ร้องบ่ได้เนาะพี่น้องอย่าติดลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ย แต่สิร้องร้องจากท่อนนึงก็ได้เนาะพี่น้อง ฝนตกรินรินหอมหินหินอยู่ในหัว คือกินขี้ควายขี้งัวโอ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญแล้วเนาะพี่น้องเสียงบ่ดี <laughs> วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมเนาะเธอโอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียงบ่ดีพี่น้องเอ้ยบ่ว่ากันเนาะลองลองเบิ่งนิดๆหน่อยๆแหละพี่น้องเอ้ย เสียงบ่ดีปานใด บ่ว่าแต่ปานใดเนาะพี่น้องเสียงบ่ดี เดี๋ยวสิติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง เขามันก็นั่งเคี่ยวหมากพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ยอมเข้าใน บรรยากาศเพิ่นเอาบรรยากาศบรรยากาศดีเย็นสบาย ถ้าผู้หลายคนเห็นก็อาจจะคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้อง คิดฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้อง เห็นบรรยากาศแบบนี้ ฝนก็เริ่มมาแห้งเข่าแห้งเข่าแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนเริ่มเทลงมาแล้วพี่น้อง เทลงมาฝนเทลงมาล่ะ โอ้ ดีใจหลายบ่นั้นกับพี่น้องเอ้ย ฝนตกก็ดีใจเนาะพี่น้องเพราะว่า ฝนขาดเป็นเดือนแล้วเนาะพี่น้อง แต่พอได้ห้อยเข่าห้อยน้ำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่บ้านบ่นั้นนี่บ่ บ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่ เดี๋ยวสิโทรถามแม่เพิ่นพี่น้องมื้อแลงนี่ ว่าฝนตกหรือบ่ พี่น้อง ข้าวน้ำก็สดชื่นสดใสแล้วพี่น้องไอ้บ้านนี่ สดชื่นแล้วฝนตกมาโห้ย เขาก็สิได้ฟื้นเนาะพี่น้อง ก็มีหม่องออกแน่ได้พี่น้องเดี๋ยวสิ จับภาพให้พี่น้องเบิ่งเด็กออกเลยได้พี่น้อง เข้าออกแล้วพี่น้อง จับภาพให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆโลด จึก จึกโอเค มาแห้งๆเด้อยา ขน้อยอยากให้ตกอยู่ ตกมาแห้งๆ ใส่ข้านี่พี่น้อง เรื่องแถวใส่ข้านี่ ฝนโคตรตกแห้งเลยพี่น้อง ตกไหลดินไหลหญ้าพี่น้องเอ้ย ฝนแห้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย น้ำไหลดินไหลหญ้า ปลาต้อนปลาโต้งสิลงแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดไม่ต้อนไม่โต้งเนี่ยโอ้ถือว่าโอเคบ่จักพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนแห้งเนาะ ฝนแห้งตกนี่ก็โดนเติมเลยพี่น้องเอ้ย ดีใจพี่น้องไอ้ฝนตกแต่ว่าฝนสิไปตกอยู่บ้านนะบ้านบ่นั้นหรือบ่เนาะพี่น้อง ถ้าตกอยู่บ้านก็สิดีใจพี่น้องเอ้ย ฝนโคตรตกแห้งเลยพี่น้องฝนนะ ฝนตก ว้าวพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ เบิ่งกับบ่เป็นพี่น้องไอ้บ้านนี้ เบิ่งกับบ่เป็นทางทงนาพี่น้องฝนตกแห้งอะไร แปดสิบองศาพี่น้องเอ้ย แปดสิบองศาพูดละ ฮะ โอ้มันบ่ทันแล้วส่งกู้บ่ทันแล้ว <laughs> ว้าวพี่น้องไอ้แห้งขนาดเลย ตกมาแห้งก็ดีใจพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข้าวน้ำเฮากะเป็นที่พึ่งของเฮาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเพราะว่า ถ้าฝนบ่ตกก็ บ่ฮู้ว่าจะเอาข้าวน้ำมาใส่กินเนาะพี่น้องฝนตกมากะโอเคพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข้าวก็สิได้ชุ่มซื่น คนเฮาก็สิได้ชุ่มซื่นเนาะพี่น้องถ้าฝนตก ชุ่มซื่น โรคร้ายต่างๆโรคโควิดต่างๆก็ ขอให้ไปน้ำฝนน้ำฟ้าเด้อพี่น้องสลายไปน้ำฝนน้ำฟ้าแล้วก็ขอให้ ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะผู้ใดติดก็ ขอให้เศร้าไวๆเนาะพี่น้องแล้วก็ขอให้โรคโควิด หายไวๆไปจากโลกนี้เนาะพี่น้อง สุดจะทนกับคำว่าลำบากกับโลกนี้แล้วเนาะพี่น้อง ไอ้พี่น้องไอ้ฝนมาแห้งขนาดเลยได้ น้ำเนี่ยสิออกแก้งแล้วพี่น้องไอ้น้ำพอมันมาแห้งอีหลี โอเคเนาะพี่น้อง ตามสีแห้งพี่น้องเอ้ย แห้งขนาดเลย มันสิตกจากมือเด้เนาะพี่น้องเอ้ย แรงอะไรพี่น้องฝนแรงอะไรฝนแห้งอีหลี แห้งแท้แห้งว่าพี่น้องเอ้ย โคตรว่าแห้งเลยพี่น้อง พายุเข้าลาวแล้วพี่น้องไอ้บ้านเนี่ยพายุเข้าละ วางหันมานั้นบอกว่าแปดสิบองศามันบ่แม่นแล้วพี่น้องไอ้บ้านเนี่ย บ่นั้นว่า อ่า ประมาณร้อยองศาพอแล้วเนาะพี่น้องบ้านนี่ ประมาณร้อยองศาพอแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็เศร้าแล้วพี่น้องผ้ากระจ่างแจ้งออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ช่วยซ้ำนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องสบายดีพี่น้องพ้อกันพ้อกันคลิปหน้าเนาะ ฝนก็เริ่มห่วยเริ่มเศร้าแล้วพี่น้องเอ้ย